สวัสดีค่ะ คณะครูที่จะเกษียณอายุราชการในวันนี้ค่ะ ก็ด้วยความรักนะคะ แล้วก็ขอชื่นชมในความสำเร็จของคุณครูทั้งหกท่าน และขอต้อนรับเข้าสู่วัยเกษียณด้วยความยินดียิ่ง เกียรติประวัติที่ผู้รับราชการทั้งหลายปรารถนา ก็คือความสำเร็จในหน้าที่การงาน ความเจริญและความก้าวหน้าในชีวิตราชการ จึงได้อุทิศตน อุทิศเวลาและพัฒนางาน ซึ่งคุณครูทั้งหกท่านก็สามารถทำได้อย่างเต็มที่ แล้วก็เต็มเต็มความสามารถของทุกๆคน ในที่นี้ก็มีส่วนที่ได้เคยร่วมงานด้วยกันกับคุณครูหลายๆคน เช่น อาจารย์แต๋ว อาจารย์ปราณี สองคนนี้ก็เป็นลูกศิษย์นะคะ เป็นลูกศิษย์มาตั้งแต่สมัยที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนท่าใหม่พูนวัดราชนุกูล แล้วก็เห็นว่าทั้งสองคนนั้นมีชีวิตก้าวหน้าในการรับราชการ แล้วก็เป็นผู้ที่ประพฤติตนอยู่ในระเบียบวินัย แล้วก็ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างครบถ้วน มีความตั้งใจในการที่จะทำงานของตัวเองนั้นให้ประสบความสำเร็จ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม ก็เป็นเรื่องที่เสียดายมากนะคะ ที่ว่าทั้งสองคน คุณครูทั้งสองคนนะคะ ทั้งแต๋วแล้วก็ปราณีซึ่งจะเกษียณอายุราชการในในปีนี้ แต่ทั้งนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของทางราชการของทั้งสองคน อีกสามคนก็คือ ก็คือน้องน้องต๋อยนะคะ ต๋อยแล้วก็จิ๋ว แล้วก็น้องแมว ซึ่งทั้งสามคนนี้ก็เช่นเดียวกัน ก็รับราชการก็ให้ความร่วมมือด้วยเป็นอย่างดี ก็ถือว่าเป็นน้อง เป็นน้องที่น่ารัก และทั้งสามคนนี้ก็มีความมุ่งมั่นในการที่จะทำงานในโรงเรียนให้ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะคะ อีกคนนึงก็คือท่านอาจารย์อนงค์ อันนี้ก็ต้องเป็นบุคคลที่ได้รับทราบว่าเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นในการทำงาน มีความรับผิดชอบสูง ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี ซึ่งจะติดตัวพวกเราทั้งหกท่านนี้ไป ซึ่งในการเกษียณอายุราชการในปีนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายว่าโรงเรียนท่าใหม่พูนสวัสดิ์ราชนุกูล จะขาดบุคลากรที่มีคุณภาพไป แล้วก็จะเป็นในส่วนที่ว่าจะทำให้โรงเรียนพัฒนาไปยิ่งๆขึ้นไปอีก อันนี้ก็ถ้าทั้งหกท่านนี้มีส่วนในการที่จะมาร่วมมือกับโรงเรียนได้อีก ก็อาจจะเป็นเรื่องที่โรงเรียนถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ อันนี้ในฐานะที่ว่าเคยเคยสัมผัสกับทั้งหกคนนี้ก็น่าจะมีส่วนเข้ามาร่วมในการพัฒนาโรงเรียนท่าใหม่ภูรัตราชนุกูลของเราต่อไปได้นะคะ ในโอกาสนี้นะคะก็ขอ ในการครบรอบเกษียณอายุราชการในเดือนกันยายนนี้ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่คุณครูเคารพนับถือนะคะ จงดลบันดาลให้คุณครูและครอบครัวมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ใช้ชีวิตในหลังจากการเกษียณอายุราชการนี้ได้อย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ